ของคุณปลาเป็นกรดไหลย้อนมาสิบปี สิบปี ณ วันนี้เป็นปี
นึกว่าปี เป็นเมื่อสิบปีที่แล้วเพิ่งมาเจอเพิ่งมารู้ตัวว่าเป็นกรดไหลย้อนเมื่อปี เอ่อได้ประมาณสี่ห้าปีหลังแล้วก็ได้ทานทาน รู้จักบิมเนี่ยตอนปีห้าสาม
ตอนปีห้าสามเอาอย่างนี้ตอนเริ่มต้นแรกๆที่เป็นคืออาการเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ อาการนี่จะท้องอืดแล้วก็จุกเสียดหน้าอกแล้วก็เหมือนจุกที่คอแล้วก็แสบร้อนที่หน้าอก
หน้าอก
ค่ะ
เป็นทุกครั้งทุกเวลาหรือว่าวันหนึ่งเป็นกี่ครั้ง
เป็นแทบทั้งวันเลยบางค่ะ
เป็นแทบทั้งวันเลย
เพราะว่าบางทีเราเราทานอาหารเกี่ยวพวกเอ่อ เปรี้ยวหวานมันเค็มมากไปมันก็จะทำให้เราท้องอืดทั้งวันนะคะ
อืม อืดนี่หมายถึงว่าอิ่มไม่อยากทานอะไร
ค่ะอิ่มไม่อยากทานอะไรแล้วก็มีลมมีแก๊สมีอะไรนะคะ
มีแก๊ส อ่า
แล้วก็ กลางคืนนี่เวลานอนบางครั้งก็รู้สึกว่าชาไปทั้งแขนชาจนตื่นแล้วก็บางทีก็แสบหน้าอกจนจี๊ดขึ้นมาจนรู้สึกเราตกใจตื่นค่ะ
อืม โอ้ถึงกับจี๊ดขึ้นมาตื่นเลยเหรอฮะ
ค่ะจี๊ดขึ้นมาเลยค่ะตื่นตอนหลังแฟนมาดูรายการบิมร้อย
ครับ
ก็ ก็เลยลองติดต่อเข้ามาดูแล้วก็ทาน
ก็เลยไปตรวจตอนแรกก็ไปตรวจก่อน
อ่า ไปตรวจด้วย
พอรู้ว่าเป็นกรดไหลย้อนนะฮะตอนนั้นคุณหมอให้ทำอะไรต่อ
อ่า ก็ให้ลดลดเกี่ยวพวกอาหารที่ รสจัดทั้งหลายพวกมัน
อาหารรสจัดนะฮะของทอด
อ่า อ่า ของทอดของเปรี้ยวหวานมันเค็มทุกอย่างที่จัดจัดห้ามทานหมดเลย
ของเปรี้ยวหวานอ่า ให้ลดหมดเลย
ค่ะ
แล้วอะไรอีกฮะ
แล้วก็ให้ ไม่ให้ทานก่อนนอนให้ทานครั้งละน้อยๆแต่ทานบ่อยครั้ง
อืม อืมอืมฮึ ก็ดูน่าจะดีขึ้น
แต่ก็ บางครั้งอาหารที่เราทานไปอ่ะมันเหมือนกับ มันยังเป็นกรดอยู่คือเราอ่อนไหวมาก
อืมฮึ
นิดนึงก็ไม่ได้ ก็จะอืด
อ่าฮะ
อ่า
คุณหมอให้ยาอะไรทานตอนนั้น
ก็ยาลดกรด ทานมาอยู่ ทานมาอยู่หลายปีเหมือนกันถึงจะมาเจอบิม
อาจารย์ครับกรดไหลย้อนเป็นโรคที่เราคุยกันมาสองสามปีแล้ว มันเป็นถ้าสองสามปีที่แล้วผมก็จะบอกมันเป็นโรคใหม่เพราะผมเองเนี่ยเป็นครั้งแรกผมก็งงเหมือนกันว่ามันคือโรคอะไร ไปหาหมอหมอบอกเป็นโรคเจิด บอกว่าทำไมโรคมันบ้านนอกอย่างนี้เนี่ย เอาจริงๆมันสะกดอย่างนั้นนะฮะผมก็ออกเสียงมันโรคเจิดอะเออใช่ไหมอาจารย์สาเหตุมันคืออะไรครับ
สาเหตุก็มาจากพฤติกรรมอันหนึ่งนะคะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความผิดปกติของหูรูด ระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหาร
อืม
คือหูรูดอาจจะอ่อนแอนะคะหรือหูรูดอาจจะ
ครับ
ผิดปกติมาตั้งแต่แรกก็ได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทานอาหารเยอะเกินไปใช่ไหมฮะ
ครับ
กระเพาะมันย่อยไม่ทันน่ะนะฮะแล้วมันก็ย่อยลำบากด้วยเพราะกระเพาะเวลาย่อยมันจะต้องบีบตัวใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
บีบตัวหลั่งกรดหลั่งน้ำย่อยอะไรออกมา ถ้าถ้ามันอาหารมันแน่นกระเพาะเกินไป มันก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้มันก็เกิดค้างอยู่ในกระเพาะ
อ่าฮะ
อ่าเกิดบูดเกิดอะไรขึ้นมาก็แก๊สเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แก๊ส มันก็จะตีขึ้น อืม
นอกจากนั้นก็ คืออาการของมันเนี่ยแรกๆก็คงจะคล้ายกับโรคกระเพาะนะฮะ
ครับ
แต่ว่า กระเพาะนี่มันจะเจ็บที่กระเพาะแต่ว่าถ้า
ปวดท้อง
อืม
มันเกิดไหลย้อนขึ้นข้างบนมันก็จะกลายเป็นเกิดใช่ไหมฮะก็คือกรดไหลย้อนก็คือกรดมันก็จะตามขึ้นมาด้วย
ครับ มันทะลักขึ้นมา
อ่าแล้วมันก็จะเจ็บแสบบริเวณหลอดอาหาร
อ่า พฤติกรรมง่ายๆผมเป็นมาผมเล่าให้ฟังได้เหมือนกัน <laughs> คือทานอาหารเนี่ยรีบทาน ไม่ค่อยเคี้ยวถูกไหมฮะเป็นเหมือนกันใช่ไหมฮะอ่า
โอ้ เป็น
แล้วก็ชอบทานของทอดของมันเยอะๆอ่าพวกเป็นบุฟเฟ่ต์อะพวกบุฟเฟ่ต์ทั้งหลายเนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งเพราะว่าหนึ่งจำกัดเวลาสองก็คือเราต้องเอาปริมาณเข้าแลกอีกก็รีบรับประทานเข้าไปอ่ะกระเพาะมันก็ไม่ย่อยนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เลยคิดว่าบิมจะช่วยได้
อ่าก็เลยเอ๊ะพอดีแฟนบอกเนี่ยลองลองไปปรึกษาดูซิก็เลยลองโทรเข้ามาแล้วก็ปรึกษาเข้ามาลองทานคืนแรกเช้าก็รู้สึกโอเคเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็บิมมาตลอดสองปี
คืนแรกก็รู้สึกโอเค
ค่ะก็คือตื่นขึ้นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าเมื่อคืนนี้เราได้หลับสนิท แล้วก็ไม่มีอาการทางด้านแสบร้อนจี๊ด
อืม
หลับเหมือนตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นค่ะ
คืนแรกที่ทานกี่เม็ด
สองเม็ดก่อนนอน
สองเม็ดก่อนนอน
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นไม่มีทานอาหาร
อ๋อก็ทานปกติค่ะ
ก็ก็เป็นพฤติกรรมปกติ
ปกติ
ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ ยังไม่ได้คิดอะไร
หลังจากที่จะทดลองบิม
ค่ะก็ยังลอง
อ่ะพอเสร็จปุ๊บคืนแรกรู้สึกหลับสนิท
หลับสนิทเช้ามาโอ้โหทำไมรู้สึกตื่นเช้ามารู้สึกสมองโล่งสบายปลอดโปร่งไปทำงานสบาย
งั้นก็แสดงว่าปกติคุณปลาเนี่ยทุกคืนจะต้องมีลุกขึ้นมาอย่างน้อย
ใช่หรือไม่ก็คือต้องต้องทำเอาหมอนเนี่ยเรียงเรียงเรียงกันแล้วนั่งหลับ
อ๋อนอนศีรษะสูง
คือคือเผลอๆบางหาใช่เผลอๆปุ๊บ
อืม
นอนหลับปุ๊บก็จะเป็นทันที
อือฮึ
จึ๊ดดึงขึ้นมาก็ต้องรีบลุกขึ้นมานั่งนั่งหลับเหมือนเดิมนั่งพิงหมอนแล้วก็หลับ
ครับครับอาจารย์ครับทำไม
ค่ะ
มันออกฤทธิ์ได้เร็วขนาดนั้นเพียงแค่คืนแรกก็รู้สึกได้
ครับ ส่วนหนึ่งที่ไม่รู้สึกก็เพราะว่าหลับหลับสนิท หลับสนิทเหมือนมันอาจจะเกิดบ้างแต่ก็ไม่รู้สึกมากเพราะมันหลับ
ครับ
กำลังหลับสนุกนะฮะ
ครับ
โอเคคือแต่ว่าผลในการในเชิงการรักษา ของแคปซูลสองแคปซูลนะครับก็คือไปลดอาการอักเสบ การลดอาการอักเสบบริเวณที่มันเคือง
คือ
นะบริเวณมันเคืองเมื่ออักเสบมันมันหายไป ค่อนข้างจะเร็วนะฮะก็คือมันก็เลยทำให้เราคลายอาการกังวลแล้วก็ความรู้สึกตรงนั้นกินเข้าไปแล้วมันก็จะไปเพิ่ม เม็ดเลือดขาวชนิดที่ว่าเป็น ที เอช หนึ่ง นะฮะแล้วก็ T-reg ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะไปกด เม็ดเลือดขาว ที เอช สอง นะซึ่งเป็นต้นเหตุของการทำให้เกิดการอักเสบนะฮะเมื่อเราไปลดที่ต้นเหตุอาการอักเสบมันก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
แล้วประกอบกับว่ามันมี สิ่งที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยทำให้เราจะมีการสร้างระบบ สารในสมองที่ทำให้เราเราหลับสบายขึ้นนะครับ
สบายขึ้น
อืม
มันก็เลย เราร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะร่วมด้วยช่วยกันพอหลับดีขึ้น แล้วก็ร่างกายของเราก็แข็งแรงขึ้นจิตใจสบายขึ้นมันก็มาอย่างรวดเร็ว